Present ตัวใช้งาน Advance นะครับ ก็คือเรามีแอปก็คือ Advance เนาะ Petty Cash Advance Expense 3 ตัวเนี่ย ผมแนะนำ Advance ก่อนนะครับ ผมทำสัก 3 คลิป Advance Expense และ Petty Cash Advance ในก่อนจะเริ่มใช้นะครับ อันดับแรกครับ เราต้องมา Setting นี้นะครับ ถ้าไม่มี Setting นี่ขอสิทธิ์นะครับ Setting ครับ ตรงนี้ครับ อันดับแรกก็คือ Journal ครับ Advance เนี่ย เราต้องสร้าง Journal Advance Type เนี่ยมา1 type ก่อน นะครับ เป็น Miscellaneous ก็ได้ครับ แล้วก็ลงหัวข้อ prefix ตามความต้องการ นี่คือ Advanced Journal เอาไว้บันทึก ค่าใช้จ่ายพวกบัญชีพักต่างๆนานาครับ ให้ลง Journal นี้เลยครับ Journal คืออะไร Journal ก็คืออย่างที่เคยแจ้งนะครับ เรามี Type Journal เต็มหมดเดี๋ยวผมพาไปดู Journal แล้วอีกตัวหนึ่งคือ Advanced เนี่ยก็สามารถ จะต้องตั้งหนี้เวลาจะทำจ่ายลูกค้าไอ้ใหญ่ไม่โทษทีครับทำจ่ายพนักงานนะตั้งหนี้เจ้าหนี้พนักงานอันนี้เราก็สร้างJournal Advanced เขาเรียกว่า Advanced Bill นะครับแบบนี้ Type ก็เป็น Type Sale ไอ้ Type Purchase นะครับผมก็ตั้งค่าแล้วผมก็ลงบัญชี Advance นะครับเราก็มีบัญชี Advance เงินสด Advance แล้วว่าไปก็เสร็จไป อีกตัวหนึ่งก็คือ กรณี Advance ที่ใช้เงินแล้วไม่ครบจะต้องคืนเงินให้กับบริษัท ผมก็เรียกว่า Advance Invoice แล้วกัน ก็คือส่งคืนบริษัทก็ตั้งเป็นตั้งหนี้ type นี้ก็เป็น type Sale นะครับแล้วก็ลง Income เลย ตรงนี้ก็ default ไว้เฉยนะครับ อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ลงโค้ดไปใส่ currency ให้มันถูกนะฮะ โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็จะมีอีกตัวครับ ตัวนี้ครับ ตัว Product นี่ผมก็สร้าง Product ชื่อว่า Advance ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไว้ ให้เป็น type ตรงนี้ครับ ให้เป็น expense แล้วก็เป็น type service ครับ expense type service แล้วตรงนี้ผมก็จะผูกขาบัญชี Advance ไว้ที่ expense ตัวนี้ไว้ครับ โอเค เดี๋ยวระบบจะเดินบัญชีตามที่เราดูกันในคลิปแรกนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นบัญชีพัก Suspense Account ผมก็ตั้งชื่อว่า Suspense Advance ทิ้งไว้ ก็คือ type ก็เลือกตามใจเลยจะเอา type อะไรก็ได้ครับ ผมก็ set type เป็น non current asset หรือ current asset อะไรก็ว่าไป ก็เซตได้เลยครับ โอเค ลักษณะการทำงานนะครับ ในพอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ คราวนี้ใน accounting ผมไปที่ accounting นิดนึงครับ accounting ก็จะมี journal ประเภทนี้ครับ เห็นไหมครับ journal จะมี journal advance เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ advance ก็จะมี advance bill แล้วก็ตัว advance invoice นะครับ advance invoice ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง type ที่เป็นเซลล์ก็คือ นี่ครับ advance invoice นี่ครับ ที่ผมตั้งค่าเพิ่มมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลาก advance invoice ไปอยู่ในกลุ่มก้อนมันเอง ให้เป็นแบบนี้ โอเค งั้นผมเริ่มใช้งาน ผมก็จะมาที่นี่ครับ อันดับแรกเราต้อง request เงินนะครับ request เงินก็ไปที่นี่เลย ก็ตั้งชื่อได้เลยครับ ว่าเราจะ request อะไร ผมยกตัวอย่างนี้เบอร์อะไรสักเบอร์5เนาะผมก็ตั้งชื่อนะ ผมก็ new ครับ advance เงิน โอเค เงินไปดูงานที่ระยองสมมตินะครับ อย่างนี้เป็นต้น แล้วผมก็ใส่จำนวนเงินสัก 5,000 บาท ยกตัวอย่างเช่น 5,000 บาท โอเค โทษทีครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าใครเป็นคนใช้ผมเองนะครับ แล้วใครเป็นคนคีย์บิลก็เซตตัวเองได้ครับ ตรงนี้ก็สามารถเซตหลายๆคนได้ แต่ถ้าบัญชีจะต้องทำเองทั้งหมดก็ลงบันทึกบัญชีได้เลยครับ เราต้อง request มาก่อน พอ request มากดก็กด submit เรียบร้อยครับ อันนี้จะได้ใบ request 1ใบนะครับ ใบ request 1ใบ อันนี้เหตุผลใส่อะไรก็ว่าไป blah blah something นะครับ โอเค สังเกตเอกสารฉบับนี้มีการ request ไปดูงานระยอง แต่คราวนี้ว่าเอกสารนี้ยังไม่ถูกจ่าย คราวนี้เอกสารฉบับนี้จะวิ่งเข้าไปที่บัญชี คนที่ request เสร็จก็ send message to นักบัญชีอะไรก็ว่าไป ก็ส่งไป พอนักบัญชีได้ข้อมูลฉบับนี้ครับ นักบัญชีก็จะมาทำตรงนี้ครับ Advance Fund Fund เตรียมจ่ายครับ เขาก็ create new แล้วเขาก็เลือกคนเมื่อกี้มาแล้วก็ add ก็จะเห็นรายงานดูงานระยอง 5,000 บาท จะจ่ายกี่บาทก็เซตตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ โอเค สังเกตที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ครับ ระบบก็จะตั้งค่า default ที่นี่ครับ ให้ auto เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับ ไหลปกติเลย หรืออยากแก้วันที่ก็ไปแก้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วกด submit นะครับ เห็นปะระบบก็จะให้ create bill ก็คือตั้งหนี้เป็นเจ้าหนี้พนักงาน คราวนี้ไอ้เจ้าหนี้ไอ้ตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับไอ้ตรงพนักงานไอ้ตรง user นี้ที่เรียกว่า contract เนี่ย ถ้าเราอยากจะตั้งค่าให้มันถูก เราต้องไปที่ employee นะฮะ employee ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ตั้งค่านี้ให้มันถูกนะครับ เจ้าหนี้พนักงานนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าให้ถูก ถ้าตั้งค่าถูกก็จะลงถูกเลยนะครับ บางทีผมไม่ได้ตั้งนะครับ ผมกด create bill พอกด create bill สังเกตนะครับ รายการ vendor bill จะเกิดขึ้น พอรายการ vendor bill เกิดขึ้น ผมก็สามารถกดต่อไปที่นี่ได้เลย ระบบก็จะสร้าง bill เห็นไหมครับ สร้าง journal ที่ชื่อว่า advance bill แล้วมันก็จะบอกว่าเป็น product advance advance มาจาก PAQ เบอร์นี้ แล้วก็เป็นลงเดบิตที่บันทึกบัญชีนะครับ มันจะเดบิตด้วยบัญชีพักก่อน ยังไม่ใช่ advance นะครับ ลงบัญชีพักแล้วก็เดบิตด้วยเจ้าหนี้พนักงาน ถ้าเราตั้งค่าถูกก็จะเป็นเจ้าหนี้พนักงาน โอเค สังเกตยังไม่เดิน advance ครับ จะเดิน advance มา payment เราตั้งหนี้ก่อน จะจ่ายไปแล้วก็แล้วแต่เรา ถ้าเราจะจ่ายเลยแล้วกด pay แล้วก็จ่ายด้วยแบงก์อะไรก็เลือกไป method อะไรก็ว่าไป แล้วกด payment พอเก็ต payment เสร็จมันจะ complete กลับไปดู payment ครับ payment ก็จะจ่ายเงิน 5,000 สังเกตไหมครับ เงิน 5,000 ก็ไปดูที่ entry นะครับ เงิน 5,000 ก็จะออกจากบัญชีนะครับ ก็คือเห็นไหม debit credit bank เงินออก แล้วก็เจ้าหนี้พนักงานถูกล้างออกไปนะครับ สิ่งที่มันเกิดเพิ่มเติมคือ journal ตรงนี้ครับก็เรียกว่า advance มันจะล้างบัญชีพักแล้วก็ลงบัญชี advance ตรงนี้ให้auto แบบนี้ครับ สังเกตนะครับ ล้างบัญชีพักก็ลง advance ภาพนี้เงินได้ถึงพนักงานแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ request request คนนี้ก็จะเห็นว่า fund สถานะเขาได้เงินแล้ว พอเขาได้เงินเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เขาจะต้องเอาบิลมาเคลียร์ เขาก็ไปจ่ายเงินไป spend เงินอะไรก็ว่าไป เขาก็มีหน้าที่มาคีย์ตรงนี้ครับ บิลสังเกตไปที่ request นะครับ request ได้เงินไปแล้วไปใช้จ่ายแล้วมาต้องมาคีย์บิลผมก็จะ add bill เลือก Product อันนี้ Product เนี่ยเราตั้งค่าได้ เช่น Product meal ผมก็ตั้งค่าให้มันลงค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งใน Product แต่ละ Product เนี่ยครับมันตั้งค่าได้นะครับ ผมจะพาไปดูว่าตั้งค่าไง ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ใน Product เนี่ยเลือกไป expense แล้วก็ผูกขาดบัญชีนี้ไว้เลยครับ ตามอิสระเลย โอเค ผมไปใหม่ครับ ผม create ผมเลือก MIF นะครับ แล้วผมก็ใส่ยอดเงินสัก 3,000 บาท โอเค ตรงนี้จะมี VAT ก็ set VAT ปกตินะครับ และสังเกตตรงนี้ครับ ถ้ารายการเนี่ยมันมีเงิน request ระบบจะถามว่าคุณจะเอาไปล้างกับ request เบอร์อะไร ผมจะไปล้างกับ request ไปดูงานระยอง ผมก็ต้องติ๊กนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วต่อไปก็คือถ้ามี VAT คุณจะมี vendor เจ้าไหน เลือกคุณก็ใส่มา vendor ใส่บิล reference ได้ INV อะไรก็ว่าไป ใส่ไปได้เลย วันที่อะไรตรงนี้ระบบก็จะวิ่งให้ แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ attach file ถ้ามี attach file ก็ใส่ไฟล์เข้าไป ยกตัวอย่างผมใส่ไฟล์แบบนี้ครับแนบไฟล์ไปหนึ่งไฟล์ แล้วพอเสร็จแล้วผมก็กด submit ปุ๊บ มันจะ submit ไปเลย เอกสารหนึ่งฉบับ สังเกตว่าผมมีบิลหนึ่งใบละบิลที่สองผมก็ add อีก ผมก็ add อีก ผมไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ ผม add ตรงนี้ครับ give แล้วผมจะพิมพ์อะไรต่อ ผมก็สามารถพิมพ์อย่างนี้ได้เลยครับ ถ้าจะพิมพ์สื่อสารก็พิมพ์เข้าไป ผมก็ใส่เข้าไปอีก 4 4,000ยกตัวอย่างกัน 4,000 ผมอาจจะไม่มีอะไรเลย ผมอาจใส่แค่เนี้ย แล้วผมก็ submit ปุ๊บสังเกตว่าผมมีบิล2ใบ บิลทั้งหมดของผม 7,000 แต่อย่าลืมว่าผมเบิกเงินมาเมื่อกี้ 5,000 บาท วันนี้ผมจะเคลมแบบเงินเกินนะครับ ผมก็ select มาที่บิลนะครับ ผมจะมีกี่บิลก็แล้วแต่นะ ผมอาจจะมีบิลหนึ่งก็ได้ครับ เป็นค่าอะไรก็ได้ ค่านี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมลงมั่วๆนะครับ ของมั่วๆไปก่อน โอเค เป็นค่าอะไรก็ว่าไป โอเค ผมลงอีกประมาณสัก300 บาทนี้ครับ ผมก็ submit ไปนะครับ สังเกตว่าไอ้3ใบเนี่ย ก็จะมีใบ attach ใบเดียว ไม่มี attach อะไรก็ว่าไป เราก็ติ๊กอย่างนี้ครับ ไปที่ bill ครับ ไปที่ bill แล้วก็ติ๊ก แล้วมันจะมีคำว่า report ติ๊กคำว่า report ปุ๊บ มันจะกรุ๊ปมาให้เลยว่ามีทั้งหมด 3 ใบ 3 ใบมูลค่าประมาณ 7,300 บาท 7,300 บาท ไอ้ที่เรา set up เมื่อกี้มันจะมา default ตรงเนี้ยนะครับ มีทั้ง invoice มีทั้ง bill อะไรเงี้ย เดี๋ยวระบบมันจะคิดให้เองว่าเคสนี้ต้องจ่ายบิล เคสนี้ต้องรับเงินคืน ระบบจะคิดให้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยพี่ก็กด submit คนทำงานนะครับ คนที่ทำบิลเจ้าหน้าที่กด submit แล้วต้อง approve คำถามว่า approve แบบนี้ใครเป็นคน approve ดูยังไง ระบบจะไปดูว่า employee คนนี้ครับ กลับไปดูที่ employee ครับ employee ครับ พนักงานคนนี้ครับ ถูกตั้งค่าไว้ใครว่าใครสามารถ set report ได้ มันจะมีคำว่า expense report ตรงนี้ครับ ตรงนี้เซตมาให้เลยว่า expense เนี่ยใครจะต้องเป็นคน set ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็ครับเราก็เซตตรงนี้ไว้ครับ สังเกตผมก็กลับไปที่ Advance ครับ Advance นะครับ Advance โอเคนะครับผมก็มาที่ตัวไหนครับ ผมมาที่ bill ก็ได้ ถ้า bill ไหนถูกสร้างที่ทำเมื่อกี้ครับนี่ครับ หน้านี้คือหน้า report สังเกตรายการพวกนี้คือบิลรายการบิล แต่รวมไปเป็น report ผมก็กด approve แล้วก็ validate พอ validate เสร็จระบบจะบันทึกบัญชี แต่ตรงนี้ให้auto บันทึกค่าใช้จ่าย แล้วก็ตัด advance เลย หลักการบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันเดบิตค่าใช้จ่ายตามที่เราตั้งค่าเลยนะครับ ถ้ามี VAT มันก็ลง VAT ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มาลงตาม partner ที่เราต้องการให้ แล้วก็ล้าง Advance รายตัวให้ เห็นไหมครับ Advance 4 4 4เนี่ย4,000 7,300 มันก็ลง 7,300 แต่อย่าลืมว่าเคสเมื่อกี้เราเบิกเงินไปแค่ 5,000 ใช่ไหมครับเราเบิกไป5,000เราใช้เงินเกินไปเท่าไหร่ครับ 2,000ป่ะ2,300 ระบบเลยคิดมาให้ว่าอ๋อเคสนี้ต้องจ่ายเงินคืนเขา พี่จะจ่ายเงินคืนไม่จ่ายเงินคืนกันแล้วแต่พี่ ถ้าพี่บอกจะจ่ายเงินคืนเขาจ่ายเงินเพิ่มกด create bill ปุ๊บพอกด create bill ปุ๊บระบบก็จะสร้าง vendor bill ให้ auto แบบนี้เขาจะบอกว่าเนี่ยเราต้องจ่ายเงินเขา 2,300 บาทพี่จะไปจ่ายเมื่อไรก็ว่าแต่แล้วแต่พี่เลย มันก็เข้า flow ปกติไปตั้งหนี้ แต่ตั้งหนี้สังเกตตรงนี้ผมจะตั้งหนี้คำว่า advance bill advance bill ไว้ ผมไปที่นะครับ accounting นะครับ ในนี้มันจะมี group นะครับ เราจะ group journal แบบนี้ได้ สังเกตไหมครับว่าอันไหนมาจาก advance อันไหนมาจาก petty cash อันไหนมาจาก expense อันไหนมาจาก PO เราแยกไว้อย่างนี้ครับ สังเกตรายการเมื่อกี้มา 2,300 บาท ถ้าพี่จะ pay พี่ก็กด pay ทำการจ่ายเงิน พอจ่ายเงินนะครับ ก่อนจะไปจ่ายเงิน สังเกตว่ามันก็จะเดบิต expense เครดิตเดบิตเดบิตเครดิตเจ้าหนี้พอจ่ายตังก็หลักการเดิมครับ หลักการเดิมเลยครับ ก็เครดิตเจ้าหนี้ออกนะครับ เดบิตเจ้าหนี้ออกแล้วก็เอา bank cash ออกไป แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ มันก็เลื่อน Advance กลับไปล้างให้อีก 2,300 บาท ดังนั้น balance Advance มันจะเลยเท่ากันเสมอ นี้กลับมาที่ตัว X Advance ครับ สังเกตว่ารายการเมื่อกี้ก็จบไปนะครับ รายการตัวเมื่อกี้นะครับ เบอร์เมื่อกี้ก็จะหายไปแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะครับ กดตรงนี้มันจะเห็นอยู่เบอร์ 6 มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเขียนว่า paid จบนะครับ Advance ที่เราเบิกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวเมื่อกี้ครับ เบอร์ 6 ที่ขึ้นว่า 5,000 มันจะเขียนว่า full limit 7 จบนี่ครับ นี่คือการเดิน flow มัน แค่นี้เองครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำตัว Petty Cash ให้กับ Expense ให้นะครับ ขอบคุณครับ